ฮัลโหลลูกขอโทษนะคะไอ้ตัวเล็ก
และวันนี้เราก็โชคดีที่ได้ทีมแพทย์ใจบุญจากโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อนำทีมโดยคุณหมอตุ๊มาให้ความช่วยเหลือตรวจสุขภาพ และรักษาน้องหมาน้องแมวที่ไม่สบายในบ้านคุณป้าสำรวยด้วยค่ะ
คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ
ยินดีค่ะ
นอกจากขนคุณหมอทั้งหลายมาช่วยแล้ววันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ยังขนอาหารมาช่วยให้กับสุนัขจรจัดที่นี่ด้วยคอยประสานงานให้ทุกอย่างเลยต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะคะวันนี้
ค่ะ ยินดีค่ะยินดีมากๆค่ะ
หน้าตาเหมือนแจ็ครัสเซลมากเลยคุณหมอ
คงได้ผสมมานิดหน่อยอะค่ะอาจารย์ก็น่ารักค่ะหลาย
อาจจะ
ๆ ตัวที่นี่ก็เห็นเมื่อกี้เข้ามาก็มีทั้งไทยแล้วก็อาจจะผสมนิดหน่อยนะคะ
นี่เขาน้องเขาขาเขาเป็นนักบัลเล่ต์แบบ
ได้ค่ะว่าโดนรถชนแล้วก็รูปร่างกระดูกก็เสียสภาพไปอะค่ะ
รถ โถ ตัวนี้นี่เห็นได้ข่าวว่ารถชนเมื่อคืนนี้
ชนมาเมื่อใช่ค่ะเมื่อกี้ก็ถามคุณป้าก็เลยเอามาดูแล้วก็มาดามหรือว่าช่วยเหลือเบื้องต้นไปก่อนฉีดยาลดอักเสบเพื่อให้เขาค่อยโอเคขึ้นแต่ว่าน่าจะมีอัมพาตสองขาหลังค่ะ
ความรู้สึกเราหลายๆคนบอกอุ้ยสุนัขจรจัดเนี่ยเลี้ยงไม่ไหวต้องมาทิ้งไว้กับคุณป้า เพราะว่าไปกัดเป็ดกัดไก่กัดคนดุร้ายแต่เราดูแล้วมาถึงที่นี่
ก็
สุนัขน่ารักหมดเลย
น่ารักค่ะจริงๆทำด้วยธรรมชาติของเขาค่ะคือมีความแสนรู้ขี้เล่นน่ารักอยู่แล้วอยากต้องเห็นคนก็อยากจะเข้ามาใกล้อยากจะเข้ามาเฮ้ยจับหัวเขาหน่อยสัมผัสเขาหน่อยนะคะแสดงความรักที่แสดงออกอะค่ะ
ค่ะ โอ้วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอนะคะแล้วก็ทีมจากทางโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อเป็นอย่างมากเลยที่วันนี้มาช่วยตรวจสุขภาพน้องหมาแล้วก็ยังขนอาหารมาให้น้องหมาอีกด้วยหลาย20
ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ
กว่ากิโลเลยทีเดียวขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
นี่แล้ววันนี้นะคะ น้องสีดาก็ได้กลับไปกับคุณหมอตู้ด้วย จะไปเป็นคุณนายสีดาอยู่กรุงเทพแล้ว แล้ววันนี้นะคะแหวนแล้วก็คุณหมอตู้ตัวแทนจากโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อนะคะ ก็ขอเป็นตัวแทนมอบอาหารสุนัขและแมวให้กับคุณป้านำไปเลี้ยงน้องหมา 1,400 ตัวและแมวอีก 400 ตัวค่ะ
ขอบพระคุณมาก
โอ้ยขอบคุณค่ะคุณป้ายินดีมากๆเลย
สุดท้ายนี้แหวนก็อยากจะฝากคุณผู้ชมทุกท่าน ให้ช่วยกันพาสุนัขไปทำหมันกับโครงการต่างๆ ที่จัดให้มีการลงพื้นที่บริการทำหมันฟรีทั่วประเทศ ซึ่งก็จะช่วยลดปัญหาสุนัขจรจัดได้เยอะเลยทีเดียวค่ะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว พบกับรายการว้าวแหวนได้ใหม่วันจันทร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ว้าวแหวนแหวนโถ่น่ารัก
สัปดาห์หน้าพบกับคำแนะนำด้านแฟชั่น จากซุปตาเจ้าแม่แฟชั่นของเมืองไทย อย่างพี่ชมพู่อารยา ห้ามพลาดนะคะ
ว้าวแหวนแหวน น่ารักโอเคแหวนแหวนโอเค1 2 3